วันนี้ก็จะมาทำแกงเลียงรวมผักให้ยายทวดกินนะคะ เครื่องแกงก็จะมีหัวหอมพริกไทย กะปิ ซื้อกะปิอย่างดีมานะคะ เพราะเรากินเอง ใบแมงลัก กุ้งแห้ง ส่วนผักเราก็ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ ส่วนเราก็จะใส่ใบตำลึง ฟักทอง บวบหอม ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดฝัก เห็ดหอม เห็ดแล้วแต่ชอบเลยค่ะ นำเครื่องทุกอย่างมาโขลกรวมกัน ใส่กุ้งแห้ง ถ้าใครไม่กินกุ้งแห้งก็ใส่เป็นปลาย่างแทนก็ได้ค่ะ เราใช้กุ้งสดเอามาลวกให้สุก ก็เอามาโขลกรวมกัน มันจะได้เพิ่มความเข้มข้นลงไปอีก กุ้งเราจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่เราทำให้แม่เรา เอ่อ เราก็เลยใส่ไม่เยอะ ตั้งน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเครื่องแกงลงไปละลายเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อน ทิ้งไว้พักใหญ่ๆเลย ข้าวโพดฝักเราก็เอามาหั่นก่อน คือตัวนี้จะให้ความหวานโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้ค่ะ ใส่ใบตำลึงเพื่อบำรุงสายตาให้ยายทวดหน่อยค่ะ เราต้องชิมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปรุง เพราะว่ากะปิกับ เอ่อ กุ้งแห้งก็จะมีความเค็มอยู่แล้ว เราแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ เราใส่ซอสฝาเขียวไปนิดนึง ส่วนความหวานเราก็ได้จากผัก สุดท้ายปิดไฟแล้วเราค่อยใส่ใบแมงลักค่ะ จะเพิ่มกลิ่นหอมของใบแมงลัก แค่นี้ก็ได้แกงเลียงผักเพื่อสุขภาพ และได้ความสะอาด ให้ยายทวดกินผักจุกๆไปเลยจ้า